สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกายี่ห้อ Artifact นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Metalika Brown-RoseGold นะครับ ก็คือทองตัวด้ามปากกาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนแหนบปากกาเป็นสี rose gold ก็คือสีทอง rose gold ครับ สวยมากนะครับ ลักษณะด้ามปากกาจะเป็นนี้นะครับ ผมจะหมุนให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ ด้ามปากกาเป็นครับสีทองสีเงินนะครับไอ้สีน้ำตาลนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นลายคือมี metallic ข้างในด้วยนะครับ ตัวเนี้ย จะสะท้อนนะครับ เป็นเม็ดเกล็ดๆข้างในตัวนี้สวยงามมากเลยนะ แล้วก็สีจะเป็น rose gold สังเกตไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงชัดเจนละ สีเป็น rose gold แล้วมี metallic นะครับ สะท้อนเนี่ยเป็น เหมือนกับสีรถยนต์ที่เป็นมี metallic อยู่ข้างในนะครับ ด้ามนะครับ ตัวนี้เรามาดูนะครับว่าหมึกตัวนี้สามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ ผมจะเท้าความนิดนึง เนื่องจากว่าปากกา ของ Artifact เป็นหมึกมาตรฐานทั่วโลกนะครับ คือสามารถใช้ปากกาหมึกปากกาของ Parker หรือของอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับหมึกนะครับ เดิมทีเป็นหมึกแบบตัวรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นหมึกของไส้ปากกาเขาเรียกว่า ball pen หรือเป็นหมึกลูกลื่นนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ refill เบอร์ 9,000 นะครับ ของตัว Artifact นะครับไซส์ M แต่สามารถเราบางท่านนะครับ ชอบโมเดลปากกาที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ แต่ต้องการใช้ลูกลื่นของ Parker เพราะว่ามีความลื่นสูงมากเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็อย่างหาซื้อง่ายด้วยนะครับ ราคาประหยัด ตัวนี้เป็นหมึก front นะครับ จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือสีดำนะครับ อันนี้คือสีดำ อันนี้คือสีดำอีกอันนึงคือสีน้ำเงินนะครับเห็นใช่ไหมครับสีดำกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วหัวเนี่ยจะมี 2 แบบจะมี M กับ F นะครับ แต่ว่าส่วนมากนี่จะใช้ M นะครับ เป็นหลักผมเลยหยิบ M มาให้ดูนะครับ แล้วอีกแบบนึงครับสามารถใช้งานด้วยนะครับ ก็คือหมึก Parker เจลเนี่ยครับสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ คือบางท่านชอบเป็นเจล ผมก็เลยนำให้ซื้อปากกา ถ้าไส้เจลของ Parker นะครับ พวกนี้จะ made in France นะครับmade in ฝรั่งเศสนะครับ คราวนี้เราจะมาดูลักษณะปากกาการเปลี่ยนหมึกกันนะครับ เราค่อยมาดูลักษณะคุณลักษณะเบื้องต้นด้านหลังนะครับไซส์ปากกาวิธีเปลี่ยนหมึกของตัว Artifact รุ่น Metalika Brown-RoseGold ตัวนี้นะครับ ก็คือหมุนครับ ใช้หมุน ข้างในจะมีสปริงนะครับ เพราะว่าเป็นปากกาลูกลื่นนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นสปริงดึงดึงดึงเนี่ยครับ ดึงดึงดึงนะครับ นะครับ เราก็จะถอดหมึกมา หมึกที่เขาให้มานะครับ เป็นหมึก refill เป็นหมึก refill นะครับ คือ Artifact นะครับ นี่นะครับ <coughs> เป็นชัดเจนไหมครับ หมึก Artifact นะครับ เดี๋ยวผมลอง search ซูมเข้าไปดูอีกทีนึงเพื่อความชัดเจนนิดนึง หมึก Artifact นะครับ ชื่อ 9,000 Refill นะครับ M นะครับ Made in Germany ครับ อันนี้หมึกที่เขาให้มากับตัวเครื่องนะ ตัวที่มาจะเป็นตัวนี้ วิธีการใส่นะครับ ก็คือเราสวมที่หัวแล้วก็แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะติดสปริงเห็นไหมครับ ความ มันงอนิดนึงแบบนี้คือไม่ได้อัดอย่าไปฝืนนะครับ เพราะว่าสปริงจะพังนะครับเอาออกมาใส่ใหม่แล้วก็ใส่เข้าใหม่ครับ แล้วก็ให้เขากดตรงลูกหัวเนี่ยหัวมันพ้นมือแบบนี้คือใช้งานได้นะครับอ่ะแต่คราวนี้ผมต้องลองเปลี่ยนเป็นหมึกเจลดูเป็นยังไงบ้างเจลของ Parker เพราะประเดี๋ยวนี้บางท่านนิยมครับฮิตเป็นหมึกเจลครับ เราก็จะใส่หมึกเจล Parker เข้าไปเนี่ยทะลุทะลวงกันนะเรียบร้อยเราก็จะหมุนคืน วันนี้เรา test หมึกมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหมึกวันนี้ที่เรา test ดูวิธีการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ คือหมุนหมุนสังเกตว่าบิดบิดไปนิดนึงนะครับ แล้วความทนทานจะสูงมากเลยเพราะว่าบิดครับไม่ต้องกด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 นะครับแล้วเสียงนี่วันนี้เราอุ้ยขอโทษวันนี้เราทดสอบหมึกกันเยอะมากเลย ตั้งแต่ Parker เจล MM หมึก Lamy นะครับหมึกคอสหมึก Artifact นะครับโอ้วันนี้เราฝึก อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นหมึกเจล นี่ตัวนี้จะเหมือนตัวนี้เห็นไหมครับ รุ่นเดียวกันครับ เพราะเป็นหมึกท่ามเดียวกันนะครับ นี่คือหมึกเจลนะครับอ่ะแล้วถามว่าหมึกที่เขาให้มามันสวยไหมเป็นไง เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะนี่วิธีการถอดก็เหมือนเดิม เราก็ใส่หมึกเข้าไปนะครับไม่อินเดียมันใส่ให้ตรงหัวนะครับ ถ้าไม่ตรงหัวอย่าฝืนนะครับ สปริงพังเสียนะครับปากกาผมย้ำนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ฝืนปุ๊บสปริงพังเสียปากกาเลยนะครับ เพราะว่าค่าเขาเซ็ตสปริงแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเอาสปริงลูกลื่นมาใส่นี่ก็ไม่ work นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะเขาออกแบบมาเพื่อมันนะครับอ่ะ อันนี้จะมี Artifact 2อัน ตัวนี้เป็นของไตนิตี้นะครับ วันนี้เรามีของไตนิตี้ตัวหมึกน้ำเงินครับไตนิตี้คือหมึก all in one ครับ มีหมึกน้ำเงินหมึกแดงแล้วก็ดินสอกดครับ อ่ะเราก็จะหมุนอันนี้หมึก default เป็นสีดำนะครับอันนี้ ตัวนี้เป็น Artifact ครับไซส์ M ครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับคนละอย่างกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของบัสเซลนะครับ ตัวนี้เป็นของ Metalika เส้นจะเป็นนี้ครับ แล้วแต่ว่าความชอบของบุคคลนะครับ ชอบเป็นเส้นไหนสามารถเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วมีกรณีว่าบางท่านต้องการประหยัดกว่านี้อีก เอ้ยทำยังไงอ่ะ ผมก็แนะนำเอาหมึก Pentel ครับมาใส่ได้นะครับ คือหมึก Pentel จะเป็นหมึกโลหะแบบนี้นะ เราก็มาใส่ได้ เพราะบางท่านใช้เยอะจริงๆครับ ซื้อมาเดือนหนึ่งสองด้ามสองซื้อเดือนหนึ่งเนี่ย สองไส้ปากกา ผมตกใจเลยถามพี่ พี่ใช้ทำไม สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่าเอาหมึกประหยัดกว่าก็ได้ เพราะบางท่านใช้หมึกเยอะจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ความรสนิยมความต่างแต่ถามว่าแทนกันได้หรือเปล่า ผมตอบว่าแทนกันได้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็สรุปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่า หมึกที่สามารถใช้งานกันได้นะครับอ่ะนี่คือหมึกของต้นแบบคือหมึก Artifact นะครับอ่ะที่มาพร้อมกับตัวนะครับนี่ Made in Germany ครับนี่นะครับหมึกที่ 2 คือหมึกเจลครับบางช้อนทอหมึกเจลนะครับหมึกที่ 3 คือหมึก ลูกลื่นนะครับลูกลื่นตัวนี้เป็นของ Parker ครับสองอันนี้จะเป็นของ Parker หมดเลย มีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับนะครับ แล้วถามว่าหมึกของ Parker หรือหมึกอะไรเนี่ย มันจะมีอีกแบบนึงเฮ้ยแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า ผมตอบว่าไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหมึก rollerball ครับ คือหมึก rollerball คือมันจะมีหมึกซึม เขาจะไม่มีแท่นรองรับสปริงเนี่ยครับหัวมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับนิวครับ หัวไม่เหมือนกันไม่สามารถใช้กันได้นะเพราะบางท่านซื้อผิดครับ ต้องบอกว่าเป็นหมึก ball pen คือหมึกลูกลื่นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ทางนี้นั้นผมก็เอาตัวนี้วันนี้ไม่พูดถึงตัวนี้แต่ว่าลักษณะเป็นเนี่ยครับมัน front เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นของ Sheaffer ก็จะเป็นแบบนี้นี่ของ Sheaffer นี่ Sheaffer นี่คือ made in Germany นะครับเนี่ยครับนี่คือหมึกของ Sheaffer นะครับประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่าใช้งานไม่ได้นะเพราะมันเป็นตัวหมึกของ Rollerball คือหมึกซึมครับ แต่วันนี้เราใช้งานหมึกลูกลื่นครับ ตัวของ Artifact Metalika ตัวนี้ครับเป็นหมึกลูกลื่นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันทีหนึ่งวิธีการใส่นะครับ ก็เสียบเข้าไปทีหนึ่งอ่ะย้ำเอาให้หัวพ้นนะครับ ถ้ามันขัดลำกล้องนะครับ อย่าฝืนนะครับ สปริงพังครับ ผมแนะนำว่าสปริงพังเคลมบ่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาแกะมาจะรู้เลยเขาสปริงมันจะสปริงก็จะผิดรูปเลยนะครับนี่คือปากกาและด้านสวยงามมากเลยครับ แล้วคราวนี้อ่ะเรามาดูตัววัดไซส์กันน้ำหนักกันเฮ้ยทรงสวยน้ำหนักเป็นไงบ้างนะครับอุ้ยขอโทษจริง เรามาดูนี่อ่ะผมเปิดแล้วนี่หน่วยเป็นกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนิดนึงอ่ะจอตรงหน้าจอดูเป็นกรัมเฮ้ยน้ำหนักเท่าไหร่26 กรัม ตัวนี้ถือว่าเบานะครับ ถ้าน้ำหนักประมาณ 20 ต่ำกว่า 20 เขาเรียกว่า lightweight ครับ ultra lightweight คือเบามากๆ ถ้า 20ถึง30 นี่กำลัง fine กำลังดี ถ้า 30 ขึ้นไปก็จะหนักหนักนิดนึงนะครับ แต่ 26 25 26นี่กำลังดีไม่หนักไม่เบานะครับ เรามาดูที่ตัวด้ามกันอ่ะตัวด้ามนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด on แป๊บนึงนะตัวด้ามจับปากกานะครับ อยู่ที่ประมาณเอาผมกดตรงนี้เลยอ่ะอยู่ที่ 9.1 นะครับ 9.1 มิลแล้วด้านบนอ่ะเท่าไหร่อ่ะเราหมุนกันนิดนึง อยู่ที่ 9.6 ครับ ก็คือทรงมันเป็นทรงคล้ายๆทรงถังเบียร์นิดนึงครับอันนี้คือโค้งนิดนึงนะ มันยังไม่ตรงตัดตรงนะ มันจะเป็นโค้งนิดนึงนะ ทรงถังเบียร์ผมเรียกว่าทรงถังเบียร์ดีกว่า นี่ก็คือประมาณเนี้ย 9.8 นะ ข้างล่างเนี่ยประมาณเท่าเนี้ย 8.7 ถ้าต่ำจุดต่ำสุดเลยนะ จุดที่เขียนสมมุติเราจุดที่เขียนปกติเราใช้แบบนี้ป่ะ ผมก็จุดที่เขียนเมื่อกี้ผมวัดก็ประมาณเท่านี้แหละ เออ นี่นะ ประมาณเนี้ย 8.7 8.6 เนี่ยครับ ถือว่าใช้งานนิ่มพอดีไม่อยากแล้วก็ balance เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูความ balance ของปากกาวายปากกานี่หนัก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 เอ้ยนี่ไง ดูอยู่ตรงกลางๆมันหนักไปทางท้ายนิดนึงนะ ทางท้ายนิดนึงครับ เพราะหูข้างในมันหนักมากมันเป็นโลหะนะครับโอเค คราวนี้ผมลืมเปิดไปนิดนึงว่าเฮ้ยวัสดุตัวนี้ทำอะไรมั่งเออ ตัวนี้เป็นทองเหลืองข้างในนะครับข้างนอกเป็นอลูมิเนียมสังเกตไหมครับ ที่มันหนักหัวเมื่อกี้นะผมซูมให้ดูกันเห็นไหมชัดเจนละข้างในเป็นทองเหลืองครับเห็นไหมครับเหลืองเหลืองสนิทเลย ส่วนข้างนอกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับสังเกตไหมครับเป็นอลูมิเนียม นี่แล้วดูฝั่งด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันครับนี่ข้างในจะเห็นสปริงเห็นไหมมองไม่ค่อยเห็นนะผมเห็นแวบๆแล้วแหละเห็นสปริงอยู่มีสปริงข้างในเนี่ยพอดึงดึงได้เนี่ยกดดึงดึงได้คือมีสปริงข้างในอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รักษาสปริงให้ดีนะครับ เพราะมันเป็นหัวใจหลักในการทำงานเลยนะครับ ถ้าสปริงยืดเอาไปยืดไปเล่นไม่ได้นะครับ สปริงพังครับค่า K เสียหมดเลยนะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกายี่ห้อ Artifact ปากกาคอสปากกามองบัง ปากกา Parker ครับแล้วก็ปากกา Sheaffer กับน้องลามี่ด้วยนะครับ ก็สามารถ โพสต์ใต้กระทู้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กด subscribe นะครับ แล้วมีกระดิ่งเตือนนิดนึงจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ